สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ ในประเด็นที่มีคนต่างชาติตั้งคำถามว่า ทำไมเมืองไทยถึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวฝรั่ง เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากชาวตะวันตก ในช่วงทศวรรษที่ 80 ถึงตอนนี้แม้หลายคนจะยังไม่เคยไปที่นั่น แต่ก็มีภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองไทย และผู้คนปรารถนาที่จะไปเยือน ประเทศไทยจึงอยู่ในรายการความปรารถนาปลายทางของเอเชียที่แปลกใหม่สำหรับชาวตะวันตกมากกว่าจุดหมายปลายทางอื่นๆ เช่น อินโดนีเซียเป็นต้น ฉันเดินทางมาประเทศไทยบ่อยครั้ง เพราะทำงานสิ่งพิมพ์ออนไลน์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์บางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย ชาวจีนมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้ รวมถึงยังมีชาวสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามด้วยเช่นกัน ค่าครองชีพในประเทศไทยก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่ก็ใช่ มันยังถูกกว่าในประเทศตะวันตกหลายแห่ง ถ้าหากคุณไม่กินอาหารตะวันตกทุกวันในประเทศไทย ในความคิดของฉัน สิ่งที่ยังคงดึงดูดฝรั่งให้มาเมืองไทยก็คือ 1. สภาพภูมิอากาศ มีบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ในการลงจากเครื่องบินที่มาจากประเทศที่หนาวเย็น แล้วสัมผัสกับอากาศร้อนชื้นแบบนี้ 2. ชายหาด 3. อาหารริมทางและตลาดกลางคืนที่ยอดเยี่ยม 4. วิถีชีวิตแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 5. ความรู้สึกทางจิตวิญญาณทั้งหมดนอกสถานที่ท่องเที่ยวหลักทำให้คุณรู้สึกว่าความวิตกกังวลของคุณหายไป เขาน่าจะหมายถึงวัดวาอารามต่างๆนะคะ 6. เงินของคุณมีค่ามากขึ้น 7. การเข้าถึงสุขภาพราคาถูก 8. เป็นศูนย์กลางที่ดีเยี่ยมในการสำรวจประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 9. เหมาะสำหรับการช้อปปิ้ง 10. กิจกรรมทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย 11. สถานบันเทิงยามค่ำคืน 12. ต้องบอกว่า แม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่อยากจะยอมรับก็ตาม ผู้ชายตะวันตกก็เป็นที่ดึงดูดใจของผู้หญิงไทยที่อ่อนโยน 13. ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยมีราคาถูก สวยงาม สถานบันเทิงยามค่ำคืน และมีอาหารมากมาย นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้คนมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแล้วครั้งเล่า ในประเทศไทยมีสิ่งอำนวยความสะดวกสไตล์ตะวันตก และเสน่ห์แบบเอเชียยุคเก่า ในกรุงเทพมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่และรถไฟฟ้าที่ทันสมัย ควบคู่ไปกับวัดสีทอง เรือไม้แล่นไปตามลำคลอง และช้างที่หลงทางเป็นครั้งคราวในการสัญจรไปมา คุณจะรู้สึกดีเมื่ออยู่ที่นั่น ฉันเชื่อว่าประสบการณ์เชิงบวกนี้เกิดขึ้นเพราะธรรมชาติของคนไทยและวัฒนธรรมไทย ประเทศไทยมีเสน่ห์จริงๆ จนทำให้คุณอาจจะลืมเที่ยวบินกลับบ้าน คอมเมนต์ต่อมา 1. ผู้คนและผู้คน การต้อนรับที่พวกเขาต้อนรับชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยนั้นน่าทึ่งมาก 2. มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ถนนยอดเยี่ยม สะพานลอย ทางหลวงเป็นมาตรฐานที่ดีเยี่ยม บนรถโดยสารประจำทางก็สะดวกสบายมากสำหรับระยะทางที่ไกล ภายในกรุงเทพ รถไฟฟ้าใต้ดิน BTS ช่วยให้คุณเดินทางในเมืองได้อย่างสะดวกสบาย สถานที่อื่นนอกเหนือจากกรุงเทพ มีรถสองแถวหรือรถรับจ้างสาธารณะที่ประหยัดและมีประสิทธิภาพ 3. วัฒนธรรม วัดวาอาราม สถาปัตยกรรมและพุทธศาสนาล้วนมีเสน่ห์แปลกใหม่ 4. ชายหาดและอ่าว ภูเก็ต พีพี เกาะสมุย มีทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุด พร้อมกับหินปูนและชายหาดที่สะอาดเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักเดินทาง 5. คนไทยโดยทั่วไปสามารถเชื่อถือได้ มีคนไทยน้อยรายที่จะโกงคุณ 6. ความโกลาหลของการจราจร อาหารริมทาง ร้านดนตรีร็อก สถานบันเทิงยามค่ำคืน รถตุกๆ ตลาดนัดวันหยุดสุดสัปดาห์ และค่าครองชีพที่ถูกมาก ทำให้ที่นี่เป็นจุดโปรดของนักเดินทางได้อย่างง่ายดาย 7. ไทยยังเป็นศูนย์กลางในการเดินทางไปยังประเทศอื่นๆ เช่น ลาว เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา ประเทศไทยให้บริการวีซ่าแบบ Arrival และฟรีสำหรับผู้คนที่มาจากประเทศในยุโรปเป็นส่วนใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย อย่างไรก็ตาม เมื่อฉันได้ยินนักท่องเที่ยวบ่นเกี่ยวกับความไม่เป็นมิตรหรือไม่ซื่อสัตย์ ฉันตอบโต้ว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนซื่อสัตย์ และแน่นอนว่าอาจจะมีแท็กซี่หรือคนอื่นๆบ้างที่พยายามโกงคุณ แต่มันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทยได้รับความนิยมเนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีความสะดวก มีความปลอดภัย และอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีการพัฒนา คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่นั่นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ มีคำถามหนึ่งว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด 3 อย่างเกี่ยวกับประเทศไทย คำตอบก็คือ คนไทย คนไทย และคนไทย แต่มันมีมากกว่านั้นมาก เริ่มต้นที่ผู้คน คุณกำลังพูดถึงวัฒนธรรมชาวพุทธที่ให้เกียรติกัน ฉันเดินไปรอบๆในกรุงเทพตอนกลางดึก และรู้สึกปลอดภัยเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น ใช่แล้ว ชายหาดสวยมาก เพื่อนของฉันส่วนใหญ่ชอบทะเลอันดามันกับอ่าวไทย แต่ก็เยี่ยมมากทั้งคู่ และเมื่อคุณขึ้นไปทางเหนือ ภูเขาที่เชียงใหม่ ไปปาย เชียงราย และอื่นๆที่ยอดเยี่ยมสำหรับกิจกรรมทุกประเภท คอมเมนต์ต่อมา นอกจากของน่ารักน่ารักแล้ว ฉันจะบอกว่าในประเทศไทยนั้นค่อนข้างถูก อย่างเช่น หากคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวมากนัก เงิน 200 บาท ประมาณ 7 เหรียญสหรัฐ ก็เพียงพอแล้วสำหรับทั้งวัน เว้นแต่คุณจะอยากกินอะไรที่แปลกๆ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยไปประเทศไทยและฉันกลับไปที่นั่นอีก ทำไมนะหรอ เพราะมันยอดเยี่ยม อาหารเลิศรส ช้อปปิ้งราคาถูก ฉันไม่ใช่ชาวตะวันตก ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ แต่ฉันเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างของการใช้ชีวิตที่ฟิลิปปินส์ และสิ่งที่ฉันได้พบในประเทศไทย โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยมีประสิทธิภาพมาก ในพื้นที่ท่องเที่ยว ค่าโดยสารจะคงที่ โดยมีอัตรามาตรฐานสำหรับทุกคน เราเกือบถูกคนขับหลอกว่าเราจ่ายเงินให้เขาแค่ 100 บาท แต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราให้เขาเป็นแบงค์พัน การท่องเที่ยวของไทยแข็งแกร่งมาก มีแผนที่สำหรับทุกคนด้วย อย่างไรก็ตาม ฉันต้องบอกว่าชายหาดฟิลิปปินส์ยังดีกว่า แต่ประเทศไทยอาจมีข้อเสนอที่น่าสนใจกว่า คอมเมนต์ต่อมา คำถามหรือข้อสันนิษฐานของคุณผิด ประเทศไทยเป็นที่นิยม เฉพาะในหมู่ชาวตะวันตกที่นิยมปาร์ตี้และผับ หรือหลังจากมีแฟนเป็นคนไทยแล้ว เพื่อนของฉันหลายคนในสหรัฐอเมริกามีประสบการณ์ที่แย่มากในกรุงเทพ เมื่อวันก่อนฉันเห็นข่าวนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนหนึ่งถูกปล้น 2 ครั้งใน 7 วันที่กรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา ผู้คนใจดีเป็นมิตร และให้การต้อนรับมากกว่าในประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ แม้ว่าจะมีการเมืองที่วุ่นวาย แต่ประเทศก็ปลอดภัยและมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ วัดในพุทธศาสนามีความงดงาม และสัตว์ป่า อากาศอบอุ่น และมีแดดจัด มีสถานที่พักบนเนินเขา ป่า ชายหาด เกาะ มีเมืองใหญ่ที่พลุกพล่าน และการช้อปปิ้ง ปาร์ตี้ก็ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา มีหลายอย่าง จัดไป ทั้งตลาดน้ำ ตลาดกลางคืน ยานราตรี หมู่เกาะพีพี สวนลุมพินี สยามนิรมิต การนวด แม่น้ำกรุงเทพ เขาคงจะหมายถึงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไชน่าทาวน์กรุงเทพ ตุกตุก ชายหาด เกาะเจมส์บอนด์ บาร์อาโกโก อาหารข้างทาง ข้าวของต่างๆมีราคาถูก ฉันเคยไปกรุงเทพและภูเก็ตในช่วงวันหยุดยาว และฉันก็มีความสุข มีอะไรให้สำรวจมากมายในสองสถานที่นี้ ฉันประทับใจกับความสวยงามของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ถูก มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้ดู อากาศดี ความบันเทิงมากมาย ตลาดน้ำ ร้านอาหารบนดาดฟ้าพร้อมทิวทัศน์ที่สวยงาม อาหารอร่อยมีให้เลือกมากมาย อุทยานแห่งชาติอุ้มผาง และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีสิ่งต่างๆให้ดูและทำมากมาย คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพเป็นเมืองหลวง ไม่ได้สวยงามแค่สถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ยังมีสถานที่ให้ชมอีกมากมาย ฉันอยู่ในประเทศไทยมา10 ปีแล้ว แปลกแต่จริง ฉันไม่เคยไปภูเก็ตเลย คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการพัฒนาอย่างมากในด้านการท่องเที่ยว มีคนพูดภาษาอังกฤษได้มากพอสมควร ทั้งที่โรงแรมและร้านอาหาร การขนส่งค่อนข้างดีและปลอดภัย เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังคิดจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งที่แปลกใหม่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเพิ่งมีเพื่อนจากนิวยอร์ก คอนเนตทิคัต และมาเที่ยวในเมืองไทยครั้งแรกในเอเชียหลังจาก2 สัปดาห์ เพื่อนคนหนึ่งในนั้นสังเกตว่า ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่เขาไม่ได้ยินคำพูดที่รุนแรงจากใครบนท้องถนน อย่างที่คุณสามารถจินตนาการได้ว่า ไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในนิวยอร์กได้สำหรับชาวอเมริกันชายฝั่งตะวันออกเหล่านี้ สถานที่ท่องเที่ยวของพวกเขา มักจะมองไปยังยุโรปเพื่อหาโอกาสในการพักผ่อน ครั้งนี้พวกเขามา เพราะฉันอยู่ที่ประเทศไทยและฉันเกษียณแล้ว แล้วโพสต์รูปถ่ายที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตของฉันในประเทศไทย ฉันเกษียณที่ประเทศไทย เพราะมีเพื่อนเกษียณที่นี่ก่อนฉัน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะค่าครองชีพที่ไทยค่อนข้างต่ำ เหตุผลบางประการที่ฝรั่งมาเมืองไทย 1. ผู้คน 2. วัฒนธรรม 3. ค่าครองชีพ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลา 13 ปี และสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก พวกเขามีจำนวนน้อยลงก่อนเกิดโควิด เมื่อเทียบกับนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย ฉันคิดว่ามันมีผลอย่างมากกับการเพิ่มขึ้นของมลพิษและค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ฉันยังคิดว่าชาวตะวันตกส่วนใหญ่ไม่ชอบสถานที่ที่แออัดเกินไป แน่นอนว่าประเทศไทยยังคงเป็นสถานที่พักผ่อนที่ชื่นชอบสำหรับหลายๆคน ประสบการณ์แบบไทยยังคงเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบเมื่อได้สำรวจวัฒนธรรมและสถานที่ใหม่ๆ คอมเมนต์ต่อมา ในมุมมองของฉันคือผู้คนที่เป็นมิตร ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ สภาพแวดล้อมที่สงบและปลอดภัย มีอะไรให้ทำมากมาย หากคุณหลงใหลในวัฒนธรรมและศิลปะ ประเทศไทยมีความหลากหลายกระจายอยู่ทั่วประเทศ หากคุณต้องการชายหาดที่สวยงามก็มีให้เลือกมากมาย หากคุณล่องเรือหรือดำน้ำ สถานที่ที่ดีที่สุดในโลกบางแห่งอยู่ในประเทศไทย มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ อาหาร อากาศที่อบอุ่น วัดวาอาราม ชายหาด ผู้คนที่เป็นมิตร ค่าครองชีพที่ต่ำ และตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีวัฒนธรรมเก่าแก่ผสมผสานกับความทันสมัย ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางที่แปลกใหม่ และอื่นๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติกับประเด็นที่ว่าทำไมเมืองไทยถึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวฝรั่ง ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ